สวัสดีครับพบกับสุรคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ มาแต่ใสอีกโอ้ยพี่น้องเงยมาแต่ใสอีก เอาเอาก็เอาตัวแต่ยาวนิสัยแบบบักแรดฟอร์ดมานำกับพ่อแหละพี่น้องเอ้ยมาแต่ใสอีกมาแต่ใสอีก แมนยูช็อกโลกล่าวันคิดบราซิลโคตรจรวดทางเรียบเร็วกว่าแรดฟอร์ดขาดลอยนะฮะ มันก็สิเร็วกว่าจังไหนล่ะพี่น้องยังไม่เคยเห็นฟอร์มอยู่จากผู้ใด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับภายใต้การนำทัพของกลุ่มทุนอินีออสไม่รอช้านะครับเดินหน้ากลยุทธ์ล่าดาวรุ่งพรสวรรค์สูงจากทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดปีแสดงตัวเป็นข่าวใหญ่ที่เขย่าตลาด ว่ากำลังเปิดฉากเจรจาหนึ่งตัวสุดยอดเพชรเม็ดงามจากบราซิลมาร่วมทีม บอร์ดบริหารอินีออสสั่งลุยเองถ้ากัปตันบราซิลอยู่สิบเจ็ดปีค่าตัวห้าสิบสองล้านปอนด์ห่วยคือแพงแต่พี่น้องเก็บเงินไว้ไปซื้อว่าตันบ่ดีก็ว่า แหล่งข่าวจากหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ของสเปนอย่างอาร์ตนะครับรายงานมาว่า แมนยูได้ติดต่ออย่างเป็นทางการไปยังสโมสรเกรมิโอของบราซิลเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการคว้าตัวลูอิส เอดูอาโดเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งในวัยสิบเจ็ดปีนะฮะ ว่ายมึงเล่นหลังตัวสิวัตเร็วก็แรดฟอร์ดจังไดเด้อพี่น้อง ประเด็นสำคัญที่น่าจับตานะครับเอดูอาโดคือกัปตันทีมชาติบราซิลอยู่สิบเจ็ดปีช่วยคว้าอันดับที่สี่ในศึกฟุตบอลโลกและทำงานได้อย่างน่าประทับใจจนแมวมองของแมนยูต้องรีบรายงาน คู่แข่งตัวสกัดการเจรจานี้ไม่ง่ายนะครับเพราะมีรายงานมาว่าเชลซีทีมคู่ปรับร่วมลีกก็กำลังให้ความสนใจและติดต่อทาบทามกองหลังรายนี้อยู่เช่นเดียวกัน ราคาไม่ธรรมดาดาวรุ่งรายนี้มีค่าสัญญาอยู่ที่หกสิบล้านยูโรนะครับหรือประมาณห้าสิบสองล้านปอนด์ถึงแม้ว่าแมนยูจะหวังยื่นข้อเสนอที่ต่ำกว่าตัวเลขนี้ก็ตาม ช่องวงการเอดูอาโดโคตรเร็วสามสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงทิ้งห่างแรดฟอร์ดไม่เห็นฝุ่นนะฮะ วายคือเร็วแต่ตดยังมันเหม็นอยู่กับแลนไวคักแต่พี่น้องสิ่งที่ทำให้ข่าวนี้กลายเป็นที่ฮือฮาและสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลคือคุณสมบัติที่น่าทึ่งของเอดูอาโด ซึ่งไม่ใช่แค่ฝีเท้า กับการเล่นเกมรับเท่านั้นแต่เป็นความเร็วระดับซูเปอร์โซนิกของเขานะฮะ รายงานระบุนะครับว่าในเกมที่พบกับเรดบูลบารากันติโนกองหลังดาวรุ่งรายนี้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงสามสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงในจังหวะสปีดวิ่งเคลียร์บอลเทียบสถิติความเร็วสูงสุดในทีมแมนยูนะครับลูอิส เอดูอาโดตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กมีความเร็วสามสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง เบนจามิน เชสโกกองหน้า สามสิบห้าจุดสี่เจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาคัส แรชฟอร์ดกองหน้า ส สามสิบห้าจุดสามห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่หมายความว่าหากการย้ายทีมเกิดขึ้นจริง ลุยส์ เอดูอาโดจะกลายเป็นผู้เล่นที่วิ่งเร็วที่สุดของแมนยูทันที เขาจะทิ้งห่างสถิติสูงสุดของมาคัส แรชฟอร์ด สตาร์ตัวหลักของทีมอย่างชัดเจน ซึ่งความเร็วระดับนี้ถือว่าเป็นอาวุธสำคัญสำหรับกองหลังสมัยใหม่ ที่ต้องรับมือกับเกมสวนกลับที่รวดเร็ว จับตาดูให้ดี เดี๋ยวนี้คือสัญญาณชัดเจนว่าอินีออสกำลังสร้างทีมด้วยการเฟ้นหาผู้เล่นที่มีพรสวรรค์สูงและศักยภาพทางด้านกายภาพเหนือกว่าใครเพื่ออนาคตของปีศาจแดงนะฮะ โอ้โห ด่วนลิโอเฟอร์ดินานด์ผวาเตือนผีแดง กุนย่าเอ็มบูโมสุดยอดจริง แต่มีสิ่งเดียวที่สองคนรวมกันก็แทนไม่ได้ห่วยอีหยังเนาะกางเกงในบ่ใส่น้ำกันบ่ได้เด้พี่น้องมันแทนกันบ่ได้เนี่ยสิหาใส่มันสิเป็นสังคังอดีตตำนานแมนยูอย่างลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับออกโรงเตือนสโมสรภายใต้กับกลุ่มทีมของอินีออสให้ระวังความผิดพลาดครั้งใหญ่หลังทุ่มเงินคว้าสองซูเปอร์สตาร์อย่างอย่างมัตตุกุนย่าและไบอันเอ็มบูโมเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา การลงทุนสุดคุ้มค่าที่มาพร้อมกับคำเตือนที่ต้องฟัง เตือนเตือนอย่างอีกโอ้ยไม่ได้เตือน แมนยูนะครับทุ่มเงินก้อนโต หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์คว้าคุนย่าและ หกสิบห้า ล้านปอนด์ดึงเอ็มบูโมเข้ามาและผลงานก็เริ่มฉายแววในทันที แบรนด์เอ็มบูโมกลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมอย่างรวดเร็วด้วยหกประตูในทุกรายการ ส่วนมัตตุกุนย่าแม้ประตูจะไม่เยอะแต่พลังขับเคลื่อนและอิทธิพลต่อเกมของเขาจัดว่ามหาศาลแต่ในรายของลิโอเฟอร์ดินานด์ Presents ทาง YouTube Channel ส่วนตัวลิโอกลับชี้ว่าการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมนี้อาจทำให้ทีมมองข้ามจุดตายที่แท้จริงไป ประเด็นสำคัญพวกเขาต้องการบรูโน่ลิโอเฟอร์ดินานด์ยอมรับว่าสองแข้งใหม่ทำให้ทีมมั่นใจขึ้นแต่เน้นย้ำถึงแกนหลักที่ขาดไม่ได้ ฟังนะผมคิดว่าเอ็มบูโมและกุนย่าจะทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับเราแต่พวกเขาต้องการบรูโน่ อดีตประกันหลังผู้นี้ชี้ว่าบรูโน่ เฟอร์นันด์คือแหล่งจ่ายบอลและมันสมองของทีมอย่างแท้จริงและหากทีมคิดที่จะปล่อยกัปตันทีมออกไปไม่ว่าจะด้วยค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์ตามที่มีข่าวลือจากซาอุนั่นคือการตัดสินใจที่ไม่สมเหตุสมผล ถ้าหากคุณปล่อยเข้าไปอย่าคาดหวังว่าผลผลิตที่เขาทำไว้จะถูกรับช่วงต่อโดยใครคนใดคนหนึ่งหรือแม้แต่สองคนรวมกัน ผมไม่เห็นเลยว่าแหล่งจ่ายบอลนั้นจะมาจากไหน ลิโอตอกย้ำด้วยว่าบรูโน่คือนักฟุตบอลที่มหัศจรรย์ และเป็นคนที่เพื่อนร่วมทีมมองหาเสมอในจังหวะสำคัญ ปีศาจแดงต้องรั้งกัปตันทีมให้มั่นคง ในขณะที่กุนย่าและอัมบูโมกำลังปรับตัวภายใต้ผู้จัดการทีมรูเบน อโมริม การมีบรูโน่ เฟอร์นันด์สแบกรับความกดดันทั้งเรื่องการทำประตูและแอสซิสต์จะช่วยให้สองแข้งใหม่เล่นได้ง่ายขึ้นมหาศาล การที่บรูโน่เพิ่งสร้างสถิติแซงหน้าตำนานอย่างพอล สโคลขึ้นไปเป็นผู้ทำแอสซิสต์สูงสุดในพรีเมียร์ลีกของสโมสรยิ่งเป็นหลักฐานชัดเจนว่าเมื่อปีศาจแดงต้องการผู้ชี้ขาดเกมบรูโน่ เฟอร์นันด์สคือคำตอบเดียวนะฮะอย่าสิไปขายเหตุไปตัวถีบเด้อพี่น้องเอ่ยลังเอาไว้ตัว แมนยูสมไฟบรูโน่ เฟอร์นันด์ส อโมริมผนึกกำลังยกเมสันเมาท์โคตรอัจฉริยะเหลือแค่ด่านสุดท้ายที่ต้องพุ่งชนบรูโน่ เฟอร์นันด์นะครับกัปตันทีมปีศาจแดงและรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมต่างออกมาประสานเสียงยกย่องเมสันเมาท์มิดฟิลด์หมายเลขเจ็ดว่าเป็นนักเตะที่มีความฉลาดเป็นเลิศหลังเจ้าตัวโชว์ฟอร์มร้อนแรงนำทีมพลิกนรกคว้าชัยชนะในเกมสุดสัปดาห์นะครับ ทำดีก็ต้องชื่นชมแหละครับพี่น้องทำบ่ดีก็ต้องด่ารับให้มันได้ก็พอละละ แล้วเตะในวัยสามสิบเอ็ดปีรายนี้คือหัวใจสำคัญที่พาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบุกไปแซงเอาชนะคริสตัลพาเลซ สองหนึ่ง พลิกนรกแซงหูดากในเกมพรีเมียร์ลีกตึงถิ่นเซลเฮิร์ตพาร์คซึ่งเป็นชัยชนะที่ถูกจุดประกายจากฝีเท้าของเมสันเมาท์เอง เมาท์คือ master key สู่ชัยชนะ แม้จะโดนชองฟิลิปมาเตต้านะครับซัดขึ้นนำไปก่อนในครึ่งแรกแต่การตอบโต้ของแมนยูในครึ่งหลังก็เด็ดขาดและก็มาจากลูกเซตพีซที่เป็นเครื่องหมายการค้า บรูโน่ ฟาร์นันด์นะครับเปิดฟรีคิกกับโจโจเชลซีตีเสมอได้อย่างสวยงามและช็อตตัดสินเกมก็เกิดขึ้นเมื่อกัปตันทีมคนเดิมไหลฟรีคิกกับเมสันเมาท์หวดลูกเรียดจากระยะไกลผ่านมือนายทวันเจ้าถิ่นไปเป็นสองประตูต่อหนึ่งและเป็นประตูชัยเชือดหูดากออกไปจากฤทธิ์ซี่ดวง ความเห็นที่เป็นเอกฉันท์ของทั้งอโมริมและบรูโน่ ฟาร์นันด์สจะยิ่งตอกย้ำว่าเมสันเมาท์คือจิ๊กซอว์สำคัญที่โอลด์แทรฟฟอร์ดขาดไปบ่ได้อโมริมฉลาดเป็นกฎคือเหตุผลที่เขาต้องเมรูเบน อโมริมนะครับกุนซือคนใหม่ที่เพิ่งเรียกตัวเมสันเมาท์กลับคืนสู่ สิบเอ็ด ตัวจริงก็กล่าวถึงลูกทีมรายนี้ด้วยความมั่นใจถึงเหตุผลเชิงแท็กติกที่เขาเลือกใช้ เมสันเมาท์เป็นผู้เล่นที่ฉลาดจริงๆเขาทำให้เราครองบอลได้ดีขึ้นมีความเข้มข้นสูงและทำประตูได้นั่นคือเหตุผลและคือผู้เล่นที่เราต้องการให้เขาอยู่ใกล้ปากประตู คำชมนี้จากกุนซือระดับมันสมองอย่างอโมริมจึงเป็นการรับประกันถึงคุณภาพในเกมรุกของมิดฟิลด์เบอร์เจ็ดรายนี้เป็นอย่างดีบรูโน่ ฟาร์นันด์ก็ยันคุณภาพไม่เคยมีข้อกังขา ขณะที่ผู้จัดการทีมยืนยันเรื่องความฉลาดในสนามแล้วนะครับบรูโน่ ฟาร์นันด์ก็ออกโรงชม เมสันเมาท์หลังจบเกมเช่นกันโดยระบุถึงสิ่งที่เพื่อนร่วมทีมทุกคนรู้ดี เมสันเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมคุณภาพของเขาไม่เคยเป็นข้อสงสัยสำหรับเพื่อนร่วมทีมเลย เขาอาจมีปัญหาเรื่องประตูแอสซิสต์และอาการบาดเจ็บไปบ้างแต่เมื่อกับฟิตเต็มร้อยก็คือผู้เล่นคนสำคัญอย่างยิ่ง บทพิสูจน์ เก้าสิบ นาทีที่ต้องก้าวข้ามอย่างไรก็ตามนะครับท่ามกลางคำชมอันล้นหลามนะครับบรูโน่ ฟาร์นันด์ส ได้ชี้ถึงประเด็นสำคัญที่ยังคงเป็นเสมือนช้างตัวใหญ่ในห้อง ของอดีตแข้งเชลซีรายนี้นั้นก็คือความสม่ำเสมอในการลงสนาม นับตั้งแต่ย้ายมาในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับอาการบาดเจ็บได้รบกวนอาชีพการค้าแข้งของเมสันเมาท์อย่างต่อเนื่องทำให้เขาไม่สามารถลงเล่นเต็มเกม เก้าสิบ นาทีได้อย่างต่อเนื่องและพิสูจน์ความน่าเชื่อถือแต่สัญญาณที่ดีที่สุดก็คือเกมกับพาเลซเมสันเมาท์สามารถอยู่ได้จนจบเกม เก้าสิบ นาทีนี่คือสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการก้าวข้ามด่านสุดท้ายในอาชีพกับแมนยู ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า จึงเป็นเดือนแห่งการตัดสินใจหากเมสันเมาท์สามารถรักษาความฟิตและลงสนามครบ เก้าสิบ นาทีได้อย่างสม่ำเสมอแล้วแล้วก็เขาจะสามารถปิดปากคำวิจารณ์และสร้างความน่าเชื่อถือต่อแฟนๆปีศาจแดงได้สำเร็จอย่างแน่นอนนะฮะ เป็นกำลังใจให้คือเก่าละละน้องลาเอ้ยสู้ๆ ห่วย แมนอยู่บ่พี่น้อง ห่วยมันสิว่าเอาไปอีหลีสมบพี่น้องด่วนนะครับเรอัลมาดริดช็อกโลกจ้องสอยอันโตนี่ปีกอาภัพสวมชุดขาวปลุกชีพฟอร์มเทพที่เบติสนะครับ โอ้เอาเลยเว้ยสิพลิกชีวิตเอาบัดตานี้แมนยูมึงไว้เด้อเอาตานี้บัดตานี้สิย้ายปันอันเรอัลมาดริดค่าตัวจะเท่าไหร่ไปฟังกันเนี่ยพี่น้อง พลิกจากดิวล้มเหลวสู่เป้าหมายราชันชุดขาวอันโตนี่นะครับปีกบราซิเลียนที่เคยถูกแฟนบอลแมนยูและสื่อตาหน้าว่าเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่เลวร้ายที่สุดในยุคของเอริกเทนฮากด้วยค่าตัวสูงถึง เก้าสิบห้า ล้านยูโรกำลังกลายเป็นเป้าหมายที่น่าประหลาดใจที่สุดในตลาดการซื้อขายนักเตะ เรอัลมาดริดมหาอำนาจลูกหนังแห่งสเปนเตรียมสร้างความฮือฮาครั้งใหญ่โดยการเล็งคว้าตัวอันโตนี่ไปเสริมแนวรุกในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ โอ้ยกูละเสียดายคือบ่มาซื้อตอนมันอยู่แมนยูวะ ฟื้นคืนชีพ หก ประตูกับ สาม แอสซิสต์ที่เซบียาชีวิตการแข่งของอันโตนี่นะครับพลิกผันอย่างเหลือเชื่อเมื่อ สิบสอง เดือนก่อนเขาก็ต้องการเป็นตัวสำรองถาวรที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและถูกปล่อยให้กับเรอัลเบติสยืมตัวไปใช้งาน ในปัจจุบันนะครับภายใต้การดูแลของกุนซือมาเนลเปเยกินีที่เบติสเขาเรียกความมั่นใจและความเก่งกลับมาได้อย่างเต็มเปี่ยมจนเบติสต้องทุ่มเงิน ยี่สิบห้า ล้านยูโรซื้อขาด ดิวเนี่ยแมนยูขาดทุนยับเยินครับพี่น้องฟอร์มร้อนแรงล่าสุดครับฤดูกาลนี้อันโตนี่ลงสนามแล้ว สิบสาม เกมยิงได้ หก ประตูและทำอีกถึง สาม แอสซิสต์รักษามาตรฐานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ มาดริดพร้อมเดินหน้าเสริมเกมรุกเดือนมกราคม สื่อดังอย่างเดลซ่าเซลเท่านะครับมีรายงานมาว่าราชาชุดขาวกำลังจับตาดูฟอร์มของอดีตดาวเตะอาแจ็กซ์รายนี้อย่างใกล้ชิดหลังประทับใจในทักษะการเลี้ยงบอลและการประสานงานที่พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจน เหตุผลมาดริดต้องการเสริมความแข็งแกร่งในด้านหน้าในช่วงเดือนมกราคมหลังปล่อยเอนริกออกไปแบบชั่วคราว อุปสรรคสำคัญแม้มาดริดอาจจะเสนอดีลแบบยืมตัวแต่เบติสไม่น่าจะตอบรับง่ายๆเพราะเพิ่งทุ่มเงินคว้าตัวมาจากแมนยูอย่างถาวร โบนัสกันโตหากมีการย้ายทีมถาวรเกิดขึ้นจริงนะครับนี่คือข่าวดีสำหรับแมนยู ปีศาจแดงจะรับส่วนแบ่งค่าตัวถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการย้ายทีมครั้งต่อไปของอันโตนี่ด้วย ว้ายจังสิกะหวานเจี๊ยบตัวละครับ ดิวสลับขั้วแมนยูเล็งฉกเวนิซิอุสสตาร์มาดริดขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวลือที่อาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนสตาร์บราซิเลียนข้ามทวีปเมื่อแมนยูกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเวนิซิอุสจูเนียร์ซูเปอร์สตาร์ของเรอัลมาดริดมาร่วมทีม ปัญหาที่มาดริดเวนิซิอุสจูเนียร์กำลังประสบปัญหาภายใต้การคุมทีมของชาบีอลอนโซและติดขัดเรื่องการต่อสัญญาที่จะหมดลงในปี สองพันสิบเจ็ด ความเคลื่อนไหวนะครับมีรายงานว่าแมนยูได้มีการติดต่อตัวแทนของปีกรายนี้เพื่อประเมินสถานการณ์แล้วสรุปเรอัลมาดริดจริงจังกับการเซ็นสัญญาอันโตนี่ซึ่งอาจจะเป็นข่าวดีทางด้านการเงินของแมนยู ที่จะได้ส่วนแบ่งและในขณะเดียวกันแมนยูกำลังมองหาโอกาสดึงตัวเวนิซิอุสจูเนียร์มาเสริมทัพเช่นเดียวกันนะฮะ ว้ายโอ้ยคือสิมวนคักแต่ละครับพี่น้องเอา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 มีแต่ใดกับใดตัวแนวนี่ก็จัดไปที่ละครับง่ายโลดบักอันโตนี่ ด่วนโอนาน่าโดนหั่นผลทีมชาติซ้ำเติมปีหายนะกับแมนยูสะเทือนซ้ำสองนะฮะ ว้ายเป็นยังไงล่ะโอ้ยบักโอนาน่าเอ้ยกูนึกว่ามึงไปได้ดีล่ะเห็นโพสโชว์ฟอร์มอันเหนียวเนึบอยู่กับอันเบซิตัดปัตตานีคือบ่ได้ติดทีมชาติละน้องลาเอาเป็นยังไงไปอันไปมึงพะแน่องเลโอนานะครับผู้รักษาประตูชาวแคเมรูนเผชิญกับฝันร้ายครั้งใหญ่ที่สุดในอาชีพนะครับข่าวสุดช็อกเมื่อสิงโตแห่งความไม่ย่อท้อ ประกาศรายชื่อชุดลุยสู้ศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นแต่กลับไม่มีชื่อในด่านเลือดร้อน ในวัย ยี่สิบเก้า ปีองเดโอนาน่ารายนี้อย่างตกตะลึงนะฮะวาย การถูกเมินจากทีมชาติครั้งนี้คือฟางเส้นสุดท้ายที่ซ้ำเติมฤดูกาลที่พังพินาศของโอนาน่าหลังเขาสูญเสียตำแหน่งมือหนึ่งของแมนยูให้กับอัลไตบาเยนดีก่อนถูกปล่อยยืมตัวไปให้กับทับซอนสปอร์ทีมในตุรกีเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ ช็อกสองสองนะฮะแคเมรูนปลดโค้ชในวันประกาศรายชื่อ ความโอลหม่านไม่ได้จบแค่เรื่องโอนาน่าในวันเดียวกันนั่นเองซามูเอลเอโต้ตำนานกองหน้าและในฐานะประธานสหพันธ์ได้สั่งปลดมาร์คไบรท์ผลจากตำแหน่งผู้จัดการทีมอย่างกระทันหัน แม้จะแต่งตั้งเดวิดปากูคุมทัพแทนแคเมรูนแชมป์ห้าสมัยก็เหลือเวลาอีกเพียงสามสัปดาห์ก่อนจะลงเตะนัดแรกกับกาบองท่ามกลางความวุ่นวายนี้เองการตัดสินใจเรียกผู้รักษาประตูถึงสี่คนแต่ไม่มีโอนาน่าจึงเป็นที่จับตาอย่างยิ่งนัก ผู้เล่นพรีเมียร์ลีกติดทีมไบรอันอมบูโมของแมนยูและคาร์ลอสบาเลบาของไบรตัน นัดแรกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่จะพบกับกาบอง โอนาน่ารับแรงกดดันไม่ไหวโค้ชแมนยูยืนยันเอง การถูกหันชื่อออกจากทีมชาติซ้ำเติมฤดูกาลที่ดำดิ่งของโอนาน่านับตั้งแต่เขาเสียตำแหน่งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังทำผิดพลาดมหันต์หลายครั้งรวมถึงเกมคาโรคัพที่แพ้จุดโทษรูเบน อัมริมเฮดโค้ชของแมนยูออกมายอมรับหลังปล่อยยืมตัวว่าโอนาน่าอาจสู้กับความคาดหวังและแรงกดดันมหาศาลในโรงละครแห่งความฝันไม่ได้ แล้วระบุว่าการตัดสินใจร่วมกันที่เขาต้องเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเพื่อฟื้นฟูฟอร์มกลับมา จุดเปลี่ยนสำคัญเซเน่ เลมเมนนาทวันดาวรุ่งในวัย ยี่สิบสาม ปีกลายเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ยึดตำแหน่งมือหนึ่งของปีศาจแดงไปอย่างถาวรแล้วจับตาดูคืนวันพฤหัสบดีนี้เลมเมนเตรียมเฝ้าเสาเป็นตัวจริงกับแมนยูในเกมพรีเมียร์ลีกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเวสต์แฮมขณะที่โอนาน่าจะมีส่วนร่วมกับแทรบซอนสปอร์ในศึกตุรกีครับในค่ำคืนวันพุธนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องหลุดทีมชาติโอนี่โอนาน่าเอ้ย นี่คือสุขข่าวแมนยูนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สองธันวาคมนะครับ